สำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่เราได้ซักซ้อมนะครับ ไม่ใช่เราหลังจากที่เราได้จัดสถานที่นะครับจัดสถาน หลังจากนั้นในช่วงสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็จะขอรบกวนเวลานะครับหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการรับสมัครรับเลือกตั้งแล้วเนี่ยจะเป็นภารกิจหน้าที่ในส่วนของเจ้าที่ฝ่ายบันทึกข้อมูลนะครับซึ่ง ในระบบออนไลน์แล้วนะครับก็จะเป็นกระบวนการสแกนนะครับสแกนใบสมัคร รับเลือกตั้งของแต่ละท่าน
ในการเลือกตั้งสสครั้งนี้ของเรามีสิบเขตเลือกตั้งเรามีผู้ตรวจการมาปฏิบัติหน้าที่ภายในจังหวัดของเราเนี่ย ที่สองคือเจ้าหน้าที่ฝ่าย คือผอ.เขตแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายเอ่อค่ะ นะคะ เชิญด้านหน้าค่ะ เราจะได้เริ่มชี้แจงนะคะ ส่วนสถานที่ตอนนี้เราตรวจการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งว่าเป็นไปในตามกฎหมายระเบียบถูกต้องหรือไม่ ขอประชาสัมพันธ์ค่ะแต่ละเขตเลือกตั้งมาครบหรือยังคะเราจะได้เริ่มการชี้แจง นะคะเจ้าที่ที่มีป้ายตั้งไว้แล้วแต่ละเขตนะคะ ฝ่ายบันทึกข้อมูลนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนั่งให้ตรงตำแหน่งที่ได้รับแต่งตั้งนะคะเพื่อเราจะได้ชี้ซึ่งวันนี้
ลำดับการยื่นใบสมัครเสร็จแล้วเราก็ให้ผู้สมัครไปยื่น
เราจะมีการซักซ้อมเจ้าที่
ใบสมัครตามลำดับของเขตที่หนึ่งจึงจะ
รับสมัครรับเลือกตั้งทั้งสิบเขตให้เข้าใจการกระบวนการรับสมัคร
เริ่ม กระบวนการจับสลากของเขตเลือกตั้งที่สอง
ให้เป็นไปแนวทางเดียวกันตามระเบียบกฎหมายที่กำหนดค่ะ
นะครับ ก็จะเป็นกระบวนการไล่ลำดับไปทีละเขตเลือกตั้งจนถึงเขตเลือกตั้งที่สิบนะครับ
ค่ะการสมัครรับเลือกตั้งเป็นหน้าที่ตามกฎหมายของผอ.
ถึงแม้ว่านะครับจะมีผู้สมัครที่มาลงทะเบียนหรือลงเวลาหลังจากแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็จะ
กกต. เขต นะคะ เขตเลือกตั้งละชุด เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีเจ้าที่ตั้งแต่ผอกกตเขต
ให้ผู้สมัครลงชื่อลงเวลาแล้วรอ
นะคะเจ้าที่รับสมัครฝ่ายต่างๆ
กระบวนการ
ตั้งแต่ฝ่ายลงเวลา
จับฉลากเสร็จสิ้นก่อนแล้วจึง
ฝ่าย
จะเข้าสู่กระบวนการยื่นใบสมัครรับเลือกตั้งตามลำดับที่ลงทะเบียนไว้นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตยกตัวอย่าง
จับฉลาก ฝ่ายตรวจสอบเอกสารเบื้องต้น ฝ่ายตรวจรับเอกสารการครบถ้วนถูกต้อง ฝ่าย
ยกตัวอย่างขั้นตอนกระบวนการที่
การเงิน ฝ่ายออกใบรับสมัคร
ผมได้นำเรียนไปว่าเราจะ
นะคะแล้วก็ฝ่ายบันทึกข้อมูล
ใช้กระบวนการที่
เพื่อรายงานสำนักงานกกตกลางค่ะ
ละเอียดนะครับเราใช้กระบวนการที่ละเอียด
ทั้งหมดนี้ก็ประมาณตกประมาณเขตละประมาณ
ดำเนินการไปทีละขั้นไปทีละตอนนะครับ
ยี่สิบคน นะคะ
ขอบพระคุณนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับทุกท่านนะครับที่ช่วยกันปรับนะครับในส่วนของสถานที่รับสมัครรับเลือกตั้ง
เราก็จะมีการซักซ้อมในวันนี้ นะคะ เราคาดการณ์ว่า
นะครับ ขออนุญาตนำเรียนมีหลายๆท่านมาสอบถามนะครับห้องน้ำนะครับ
การสมัครรับเลือกตั้งในวันแรกเนี่ยจะคึกคักนะคะเนื่องจากว่า
จะเป็นห้องน้ำที่อยู่บริเวณ
หมายเลขของผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งกับพรรคการเมืองเนี่ยจะไม่
ตรงระเบียงทางซ้ายทางขวานะครับจะเป็นห้องน้ำชายหญิงสองฝั่งเลย ในส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองครับ
จะต่างคนต่างเขตจะไม่ใช่หมายเลขเดียวกันเหมือนแต่ก่อนนะคะ
อาหารว่างและเครื่องดื่มนะครับ
เพราะฉะนั้น
อาหารว่างและเครื่องดื่มจะอยู่บริเวณโถง
เราคาดว่าจะมีผู้สมัครแต่ละเขตเลือกตั้งแต่ละพรรคการเมือง
หน้าห้องประชุมนะครับท่านสามารถ
มา พร้อมกันในวันพรุ่งนี้พร้อมกันหลายคน
ไป รับ ประทานอาหารดื่มน้ำดื่มกาแฟนะครับ
คิดว่าน่าจะต้องมีการจับสลากเกือบทุกเขต
ในกรณีที่ใช้ตรงไหนถามนะครับถ้ามาถามผมผมตอบไม่ได้นะครับ
นะคะ ตอนนี้เท่าที่ทางกกตจังหวัดได้รับทราบว่ามีการ
ผมไม่เก่ง
primary vote กันไว้แล้วว่าแต่ละเขตเนี่ย
เป็น เจ้าที่ต้องข้อมูลนะครับในส่วนที่เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเปิดเครื่องถ่ายเอกสารเปิดเครื่องแฟกซ์
แต่ละเขตเนี่ย มีใครบ้างนะคะเราก็ได้รับ แจ้งมาอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยประมาณ
นะครับ ท่านก็สามารถทดลองใช้งานได้เลยในส่วนของขั้นตอนกระบวนการ
เจ็ดแปดเขตเจ็ดแปดพรรค นะคะรวมๆแล้วก็ประมาณหกสิบกว่าคนในภาพรวมแต่ว่า
การเปิด เครื่องที่ผมนำเรียนไปนะครับ
ส่วนพรรคอื่นๆเนี่ยที่เรายังไม่ได้ทราบว่ามีการ primary vote หรือยังเนี่ย
ใช้ได้หมดแล้วทุกเครื่องนะครับจะแยกกันเป็นสัดส่วน
ก็ยังน่าจะมีเพิ่มขึ้น
เครื่องที่หนึ่งเป็นเครื่องพิมพ์
ค่ะ